สวัสดีครับ besttimes YouTube นะครับ วันนี้เราพามาดูโกสนะครับผมที่ เราภูมิใจมากนะครับผม หลังจาก ขุนมาหลายรุ่นนะครับผม เพิ่งจะเจอ มีแววนะครับ มีแววว่าจะเป็นด่างนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าไปถึง สามนิ้วสี่นิ้วแล้วยังจะเป็นแบบนี้อยู่ไหมนะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ก็ โอเคเลยครับ ใช้ได้ มีแวว จะติดด่างเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ลุ้นนะครับ อยากให้มันติดด่างนะครับผม อย่างน้อยตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นทิศทางที่ดี สู้ๆนะลูกนะ หลังขึ้นอีกสักนิดนึงนะ ด่างวัวไปเลยนะ จะฟุกขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผม ลองดูครับผม besttimes YouTube ครับ นี้เป็นตอนเลี้ยงโกสนะครับ สวัสดีครับผม